แบ่งกันคนทุ่งเอาแบ่งกัน ขอบคุณ ที โอ ที นะคะที่เป็นผู้มอบนะคะให้กับรางวัลนะคะนางงามพยายามช่วยนะคะพี่น้องขอขอบพระคุณ ที โอ ที นะคะได้แก่ไม้เล็กที่ซ้ำนะคะพี่น้อง นายมงคลจารุปกรณ์ ที โอ ที นะคะอหมอไม้กับรุ่นเอพิเวศนะคะรุ่นเอนะคะสิทธิ์รถถังจิตเมืองนนท์เฮ้ย น้ำหนักก่อนชั่งนะคะห้าร้อยปอนด์ หลังจากชั่งเสร็จแล้ว เหลือขนมปังพร บอยแบดบอยส่งยางแบด เคยแต่จัดเวทีมันก้าวเขกันนี่กูไม่เข้าเฉยเลย ขอบคุณบริษัททีโอทีนะคะที่หมอพายนะคะ อ๋อเดี๋ยวนางงามอย่าเพิ่งทอดชุดนะคะนางงามเรามีรางวัลพิเศษหมอไม้นางงามคนอื่นๆยังไม่ได้รางวัลด้วยนะคะเรามีรางวัลพิเศษให้เดี๋ยวหมอไม้นะคะรอสักแป๊บ ถึงอันต้นในต้นได้ได้แม่งเร็วใช่ไหมคะโอเค ขอบคุณ ไม่ไม่อีกครั้งหนึ่งหน่วยข้อค่ะ อ๋อติดใจเร็วครู อ่าโอเคนะคะเดี๋ยวนางงามนะคะยังอยู่อย่าไปไหนก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุด